เมื่อครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้อพยพชาวกัมพูชา ที่อพยพหนีภัยความไม่สงบภายในประเทศ เข้ามาในเขตชายแดนประเทศไทย บริเวณเขาล้านจังหวัดตราด เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในครานั้น พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานการณ์ด้วยพระองค์เอง และได้ทอดพระเนตรเห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้อพยพ ทรงเห็นถึงความทุกข์ยาก พระองค์จึงพระราชทานความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แก่เพื่อนมนุษย์นับแสนชีวิต ให้รอดพ้นวิกฤตอันแสนสาหัสนี้ พระองค์มีพระราชสวนีให้ระดมความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะเรื่องนมผงและน้ำเกลือสำหรับเด็กๆที่หิวโหยและเจ็บป่วย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภากาชาดไทยจัดตั้งศูนย์สภากาชาดไทยบ้านเขาล้านเพื่อเป็นศูนย์กลางให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อพยพชาวกัมพูชา จากนั้นสภากาชาดไทยได้ประสานกับกาชาดสากลเพื่อส่งอาสาสมัครพร้อมเวชภัณฑ์และเครื่องอุปโภคบริโภคออกไปให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อพยพ จัดสร้างที่อยู่อาศัย จัดหาอาหาร น้ำ และเครื่องยังชีพต่างๆ รวมถึงส่งคณะแพทย์และพยาบาลไปให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยด้วย เมื่อสถานการณ์คลี่คลายลง พระองค์ได้พระราชทานครูไปช่วยฝึกหัดอาชีพแก่ผู้อพยพ เพื่อเป็นความรู้ติดตัว ให้สามารถนำไปใช้ทำมาหากินในยามที่ต้องเดินทางไปยังประเทศที่สามต่อไป สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย ได้พระราชทานความช่วยเหลือ โดยไม่ได้ทรงคำนึงถึงเชื้อชาติ ศาสนา และเผ่าพันธุ์ นับเป็นส่วนหนึ่งของการส่งงานด้านมนุษยธรรม เพื่อป้องกันและบรรเทาความทุกข์ทรมานของเพื่อนมนุษย์ทั่วทุกหนแห่ง โดยไม่เลือกปฏิบัติตามหลักการพื้นฐานด้วยความมุ่งหมายสูงสุดในการปกป้องคุ้มครองชีวิตและศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ พระราชกรณียกิจเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก องค์กรต่างๆ จึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญและรางวัลสดุดีพระเกียรติคุณ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงเสียสละ และทรงมุ่งมั่นอุทิศพระองค์ทรงงาน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย และมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง